สวัสดีค่ะรับปีสาววันนี้เราอยู่ที่ปราจีนบุรีหาเตยเตยโอเปนบอลงเตยลุ่หนเพราะว่ามันเล่นสกีบันเขาคนหลายคนหลายป่ค่ะหลายแต่่เล่นเลยสาวสู่ลกเปไปเป็นสตบายแล้วค่ะเป็นมักตั่งล้ำหา เตยเอาตอนละหมองเิยเอาตอนจะใสก็คือต้องใบก่อนนะคะไอ้ไอ้บียังสยมออกแตช่วงมีรวดคือจกั่หะเยาว์บาเยว์แห่งเจไม่ออกน้ำมือใหญ่คือออกน้ำแม่หรือออกน้ำยาออกน้ำมือใหญ่กันเลยไอ้ไม่ออกฉากแรกก็นม่อบีแดงเลยเด้อมันบอหอดบอกว่าหอดตีสามแล้เตยเอาไปเพิ่มก่อนเตยใส่เจวายูบีเขาบอกน้ำมือรสน แมเพิมุ้งอกมุ้่ะเดี๋ยวเวผมพิพมลงุอีกแค่นึงแบ่งแบ่งกันเรากำลังจะโชว์แล้วนะคะมีแต่ควายาเ่นนังควายเป็นเี้ยหนงเบียหงควายประมาณสีแรง่นะโ้ไปน้องอได้ดอกก็เดินทางซูมือเดิทางไกลสุน่อยหน่อยอัก้อนเ่อหลัล้ารืหลัี่าเนี่ละสิมากันที่เานีพี่น้องเขาปุ่มโหลดวันที่สซในสิเนเรนวันที่พี่น้องว เปิดพ่วงแมุ่่มไปขางนี้ที่ปุ่มล้มมิดเตอร์สิบืนหนวกไปเอาเงินมาแหล้วจจาะแน่พ่อแม่เรามาคนหลายเล้มาเสียงมากอันนี้มักีจัดวันนี้ซีบมซีบม้ากหมหละไม่ที่บอใครานหูก้นงปิดเดอยวากหัวครับพี่พี่าเอาลมแท้งไปทำเบอร์ู้เดียวพี่อเอาลง ลงเลยเราทายไปนะเบิ่งผู้เดียวโอ้แม่ดีก็ได้จีตันเหมูน้ำนางเงือกเนีอ้ยเนาะเดี๋ยวเซ็นไปค่ะเรื่งูดยวดงคิวพี่บอยแล้วค่ะบใหู้แก่แก่ในนั้นไดเื่อ